จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม คือผมเนี่ยมีประสบการณ์กับเมืองจันทร์เนี่ยครับผมไม่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าเคยมาถ่ายหนังเขาว่ากันว่าเมืองจันทร์เนี่ยต้องเป็นทุเรียนแล้วทำไมที่นี่เป็นมะละกอไม่ใช่มะละกอประเทศไทยด้วยมะละกอฮอลแลนด์เพราะว่ามันโตทั้งปีเหรอครับ
เนื่องจาก โตเร็วให้ผลผลิตเร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
อืม
มีอายุถึงสี่ปี
แล้วขนาดพื้นที่ของทั้งหมดนี่คือ
คือในแปลงนี้นะครับก็มีพื้นที่อยู่ห้าไร่
แล้วก็ปลูกมะละกอทั้งหมดกี่ต้นครับ
คือไร่หนึ่งเนี่ยเราปลูกได้สองร้อยต้น
สองร้อยต้นต่อไร่
นะครับระยะปลูกก็อยู่ประมาณ สองจุดห้า คูณสาม
สองจุดห้าคูณสามระยะปลูกระยะระหว่างต้น
เมตร นะครับพื้นที่นี้มีห้าไร่เราก็จะปลูกได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ต้น
ครับผม
ครับ
รายได้
รายได้เฉลี่ยก็คือปีหนึ่งก็จะให้ รายได้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อต้น
หนึ่งพัน บาทต่อต้น
ใช่
ลูกหนึ่งกิโลกิโลเท่าไหร่ครับอาจารย์กิโลหนึ่ง
เราประมาณราคาขั้นต่ำเลยแค่สิบบาท
สิบบาทต่อโล
ครับ สิบบาทต่อโล
ลูกหนึ่งนี้เกินโลแล้วเนี่ยลูกนี้เกิน
ลูกนึงก็เกินโลเราก็คิดง่ายๆว่าหนึ่งต้นเนี่ยเราคิดว่าหนึ่งปีเอาผลผลิตแค่ร้อยกิโลเลย
ครับผม ครับผม
ร้อยกิโลคูณสิบบาท
ครับ
ก็กลายมาเป็น หนึ่งพัน
พันหนึ่งพันบาทนี่คือตีแบบต่ำสุด
บาท ครับก็ ใช่คุณเป้ก็คูณไปดูแล้วกัน
ๆหนึ่งพันบาทคูณหนึ่งพันต้น
ใช่
ก็หนึ่งล้านบาท
ใช่ครับ
หนึ่งล้านบาทต่อปี
ใช่
ซึ่งความจริงแล้วอาจารย์เนี่ยถ่อมตัวอยู่ ความจริงมันได้เยอะกว่านั้น
<laughs> มันก็มีช่วงราคาแพงและราคาถูกแล้วแต่ช่วงฤดูกาลผลไม้ก็อาจจะถูกอย่างนี้
ครับเข้าไปถึงวิธีการปลูกครับอาจารย์ ปลูกเริ่มจากอะไรครับผมเพราะว่ามะละกอเนี่ย โหอยากอยากผ่าให้ดูจังเลยมีมีดไหมครับโยนมาเลยครับ ก็บ้าแล้วครับ <laughs> ขออนุญาตเบิกมีดนะครับอาจารย์เราดูลักษณะของมะละกอข้างในดีกว่ามันปอกไงครับอาจารย์ผ่ากลางเลยป่ะ
ครับ ผ่ากลางเลยครับผ่า
ขออนุญาตนะครับ เฮ้ยโอ้โหมันสุกแล้วนี่
สุกแล้วครับพร้อมรับประทานเลย
นี่เนี่ย
เปิดออกมานะครับ
โอ้โห คุณผู้ชม
เราก็จะ เราก็เห็นเมล็ดเต็มเลย
ครับผมเมล็ดเนี่ยเอาไปปลูกได้เลยป่ะครับอาจารย์
ครับหนึ่งเมล็ดก็คือหนึ่งต้นวิธีการปลูกเราก็หนึ่งหลุมเราก็ปลูกสามเมล็ด
แล้ว ครับ เผื่อไว้เหรอครับ
เผื่อไว้
ครับผมเมล็ดพวกนี้นี่เอาไปปลูกได้เลย
เมล็ดพวกนี้เราก็จะไปล้างส่วนใสออกก่อน
อ๋อนี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับอาจารย์อันนี้ใช่ไหมครับ
แล้วไปผึ่ง ครับ ครับเรา
แช่น้ำล้างนานแค่ไหนครับ
หนึ่งคืน
หนึ่งคืน
ก็จะล้างออก
ครับผม
ง่ายๆเลยหนึ่งเดือนเราก็คัดต้น
ครับ
เลือกที่ต้นที่สมบูรณ์สามารถให้ผลผลิตได้
ครับ
นั่นก็คือต้นกระเทย
ต้น
เราต้นกระเทยนะครับ
ฮะ
ต้นกระเทยเท่านั้นที่จะมีลูก
ต้นกระเทย
ต้นตัวเมียก็ไม่สามารถมีลูก
ครับ
ต้นตัวผู้ก็ไม่ไม่สามารถมีลูก
แล้วถ้าในสามเมล็ดนั้นไม่มีกระเทยเลยครับ
เราก็ปลูกใหม่เพราะเมล็ดมันมีเยอะแยะครับหลังจากปลูกระยะเวลาก็ประมาณสี่เดือนก็จะเริ่มออกดอกและให้ผลผลิต
อ๋อ อ๋อเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เร็วมากเป็นเป็นผลผลิตที่น้อยน้อยป่ะครับอาจารย์หรือว่าเยอะเลย
ใช่ ก็เขาก็จะเริ่มให้ผลผลิต
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผมคือพอเรา
นะครับ
ขึ้นต้นกล้าพอครบสี่เดือนแล้วเนี่ยมันเราดูแลยังไงต่อครับผม
ทุกๆสิบวันหรือครึ่งเดือน
ครับ
สองสัปดาห์เราก็จะให้ปุ๋ย
ปุ๋ยนี่คือปุ๋ยประเภทไหนบ้างครับ
ก็เป็นปุ๋ยเคมีเราก็ใช้สูตรสิบหก สิบหก
ครับสิบหก สิบหก สิบหก
สิบหก สิบหก สิบหกอาจจะมีสลับกับปุ๋ยสูตรสิบห้า
ครับ
ห้า ยี่สิบ
อันนี้คือเพื่อเพิ่มผล
เพื่อขยายให้ผลมีขนาดใหญ่
ครับผม
ครับแล้วก็รสชาติดี
แล้วมีปุ๋ยคอกไหมครับ
เราก็จะมีการใส่ปุ๋ยคอกสองเดือนครั้ง
ครับถามนิดนึงครับถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีเงินไม่อยากใช้เงินซื้อปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้เฉพาะปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้ไหม
ใช้ได้แต่ว่ารสชาติจะไม่ดี เพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักจะมี
อืม
ไนโตรเจนสูง
ไม่มีไม่มีไม่โพแทสเซียม
ไม่มีโพ ไม่มีโพแทสเซียม
ไม่มีตัวเคนะครับ
มะละกอก็จะรสชาติไม่ค่อยดีไม่หวาน
ก็จะสังเกตอีกอย่างนึงครับอาจารย์นอกจากเรื่องของการให้ปุ๋ยหรือพื้นที่ของอาจารย์เนี่ยไม่มีการยกร่อง
ไม่มีการยกร่อง
มะละกอเป็นพืชประเภทไหนครับเป็นพืชประเภทต้องการน้ำชุ่มเหรอครับ
มะละกอเป็นพืชที่ต้องการน้ำแต่ไม่ไม่ชอบแฉะ เพราะฉะนั้นดินต้องระบายน้ำได้ดีสำหรับในที่นี้เป็นเป็นดินร่วน
อืม
ที่เป็นดินภูเขาไฟ เก่า
เก่าอ๋อ
นะครับดินเขาจะนุ่มแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเราจึงไม่ต้องยกล่องบางพื้นที่หรือเป็นเพื่อนชาวสวนที่อยู่ในจันทบุรีปลูกเขาก็จะมีการยกล่องหรือเป็นพูนโคนเล็กๆก็สามารถปลูกได้แล้วครับ
ครับ แล้วเคล็ดลับของสวนนี้นะครับผม
เคล็ดลับของสวนนี้ก็คือที่สวนนี้เรามีการไว้แขนง
ครับ
โดยปกติ เราอาจจะใช้วิธีการทำสาว
ทำสาว
ตัดต้นเลยตัดต้นทิ้งเลย
ครับ
แล้วก็เลี้ยงแขนงขึ้นมา
อ๋อตัดต้นที่จะเป็นยอดออกไปเลยเราใช้แขนงให้มันเตี้ยลง
ออกไปเลย เตี้ยลง
อ๋อครับครับ
ครับลอยแขนงขึ้นมาก็ใช้เวลา สามถึงสี่เดือนอันนั้นก็
เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่เราใช้สองอย่างเลย
เป็นอีกวิธีหนึ่ง เราใช้สองอย่างคือเราไม่อยากให้เงินในกระเป๋าหายไป
เรียกว่าเราดูแลดี
เราเราต้องดูแลดีเพราะว่า
ครับผม
เขาเหมือนมีสองต้นอยู่ในต้นเดียวกัน
ครับผม
ปุ๋ยก็ต้องใส่ปริมาณที่มากขึ้น
ครับผม
ครับเราก็ดูว่าเขาสามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะ ผลมีขนาดใหญ่ไม่เล็ก
อืม หนึ่งลูกนี่สี่เดือนไหมครับอาจารย์
หนึ่งลูกสี่เดือน
จากจากดอก
จากดอก
จากดอกนี่คือสี่เดือน
สี่เดือน
คุณผู้ชมครับการปลูกมะละกอก็ไม่ยากเลยครับผมเพียงแค่คุณมีมีเมล็ดนะครับซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะฮะเอามาสามเมล็ดแล้วก็ปลูกลงไปเพาะกล้านะครับแล้วก็เลือกต้นที่เป็นกระเทยนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นกระเทยเพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช่กระเทยเนี่ยเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยจะไม่ออกลูกครับผมแล้วพอมันขึ้นมาปุ๊บเราก็ดูแลไปครับผมแปดเดือนก็ได้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
แปดเดือนหลังจากปลูกเราก็เก็บผลผลิตได้
แปดเดือนหลังจากปลูกก็เก็บผลผลิตได้นะครับซึ่งระยะห่างระหว่างการปลูกนะครับสองคูณสามเมตรนะครับก็คือเป็นระยะที่เรียกว่าสามารถปลูกมะละกอได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็รายได้ครับผมโลละสิบบาทแล้วกันครับหนึ่งโลสิบบาทอาจารย์มี หนึ่งพัน ต้นห้าไร่ก็คือปีละหนึ่งล้านบาทลอง ไปคำนวณดูนะครับว่าคุณมีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็การใช้เงินของคุณเป็นยังไงแล้วก็ลองปลูกมะละกอดูก็ไม่ยากเลยครับผมต่อไปเราจะไปเจาะลึกเรื่องของปัญหา
ครับ
ที่อาจารย์เจอปัญหาของการปลูกมะละกอแล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับผมแล้วก็ ความพิเศษ รสชาติพิเศษของมันเราจะลองชิมกันดู
อืม ครับ
อาจารย์ครับการปลูกมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยมีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาหลักๆบ้างครับที่เจอประจำ
โดยปกติแล้วมะละกอก็จะมีลักษณะโรคที่สำคัญไม่กี่โรคครับก็มีโรคไวรัสจุดวงแหวน
ครับผม ไวรัสจุดวงแหวน
นะครับซึ่งเปรียบเสมือนเป็นโรคเอดส์ของมะละกอ
โอ้โห
ไม่มียารักษาเราปลูกไปก็แค่ตัดทิ้งครับ
อ๋อ อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าเราต้องหมั่นตรวจแปลง
คือ ครับ
ตัดทิ้งเสร็จแล้วก็เอาไปเผาทิ้งหรือฝังกบ
ครับ ครับ
ลักษณะของไวรัสจุดวงแหวนเนี่ยเขาเราจะดูอาการที่ยอด
ครับ
ยอดเขาจะเป็นลักษณะเป็นหงิกหงิก
ครับ
นะเป็นใบของเขาจะเป็นใบหงิกแล้วก้านเขาจะเป็นรอยช้ำ
ครับผมนานเท่าไหร่เราถึงจะรู้ครับอาจารย์ที่เราจะต้องเอาออก
เวลาเราเดินดูแปลงเราตรวจแปลงเหมือนผมกลับมาจากสอนเนี่ยตอนเย็นผมก็เดินตรวจแปลงสีของยอดเขาจะผิดปกติเลยจาก
ครับ ครับ
ลักษณะสีเขียวเข้ม
ครับ
ยอดเขาจะเป็นสีเหลือง
ครับ
เรามองไปในพื้นที่ปลูกเราก็จะเห็นเลย
ครับ
เราก็ต้องขุดแล้ว
ขุดแล้วก็
นำไปทิ้งออกจากแปลงหรือเผาทำลาย
เผาทิ้ง
ครับ
แล้วมีอันอื่นอีกไหมครับอาจารย์โรคอันอื่น
อันอื่นเนี่ยก็คือข้างคุณเป้เลยก็คือโรคใบจุด
ครับผม
ลักษณะอาการเขาจะเป็นจุดใบเหลืองๆแบบนี้ครับ
อันนี้เป็นแค่ไข้หวัดเนาะไม่ไม่ไม่ใช่โรคเอดส์
อันนี้เป็นแค่ไข้หวัดอ่ามันแค่ไข้หวัด
ครับ แล้วแก้ไขยังไงครับอาจารย์
อันนี้เราก็จะมีการใช้สารเคมีก็ฉีดเมื่อเราพบรอยจุดบนใบ
ครับ
ซึ่งเขาจะพบในช่วงฤดูฝนก็คือความชื้นสูงเขาจะเกิดอาการใบจุดนี้
อ๋อ เราฉีดตรงไหนครับอาจารย์
เราฉีดแค่แผ่นใบ
แผ่นใบ
ครับแค่นั้น
ก็จะน้อยลง
ก็จะน้อยลงแล้วก็หายไป
ครับ
สำหรับแมลงในมะละกอก็จะมีแมลงที่สำคัญก็คือเพลี้ยไฟ
เพี้ยไฟ
ก็จะเข้าทำลายที่ดอกวิธีการก็คือ
ครับผม
เราก็จะเดินตรวจแปลงแล้วก็ฉีกดอกดูครับเมื่อเราเปิดดอกไปแล้วพบสิ่งผิดปกติอยู่ในดอกเราก็ต้องมีการป้องกันและกำจัดเพลี้ยไฟ
ครับผม ด้วยการ
อาจจะใช้ สารสกัดจากสะเดา
ครับ
ใช้ สารเคมีอิมิดาคลอพิด
ครับ
ครับคาร์โบซัลเฟน
ครับผม
ครับก็สลับไป
ในการฉีดเข้าไปเนี่ยทำยังไงให้มันไม่ตกถึงผู้บริโภคครับอาจารย์
เวลาเราฉีดก็คือตามที่ผมบอกเป้ก็คือว่าเขาจะเข้ามาที่ดอกเท่านั้น
ครับผม
เราก็จะฉีดที่ดอก
ก็หมายความว่าอยู่ยอดยอดข้างบน
ยอดข้างบน
ครับมันก็จะไม่ตกลงมาที่ผลที่กำลังเรากำลังจะไปใช้เพราะว่าผลที่สุกก่อนที่อยู่ข้างล่าง
ใช่ ผลที่อยู่ตรงล่างนะครับ
อืมแล้วปัญหาอย่างอื่นมีอีกไหมครับอาจารย์
ปัญหาอย่างอื่นเกษตรกรบางรายที่ปลูกมะละกออาจจะมีประสบปัญหาเรื่องตลาด
อ๋อแน่นอน
อ่าเรื่องตลาดแต่ของเราเนี่ยคือเรามีการวางแผนก็คือเราติดต่อพ่อค้า
ครับ
ในตลาดค้าส่งในกรุงเทพไว้ล่วงหน้าก็คือตลาดไทย
ครับ ครับ
ตลาดสี่มุมเมืองไว้
ครับหมายความว่าคนที่จะเริ่มปลูกมะละกอเนี่ยเราสามารถมองหาตลาดได้ก่อนเลยว่า
เรามองหาตลาดได้ก่อนเลยใช่
เป็นยังไงแล้วก็แล้วก็แล้วก็ถึงจะเริ่มปลูก
ครับ ถึงจะเริ่มปลูก
ว่าเราปลูกมาแล้วมีคนซื้อแน่นอน
ใช่แล้วมะละกอนี่ดีอย่างก็คือว่าคือพ่อค้า ในตลาดเขาก็จะส่งรถมารับ
ครับ
ถึงในสวนซื้อถึงสวนเราเก็บให้เขาเฉย
เราเก็บให้เขาเฉยๆ อาจารย์ครับขอเข้ามาสู่เรื่องการลงทุนครับผมการลงทุนที่อาจารย์บอกว่าห้าไร่เนี่ยเราลองตีเป็นหนึ่งไร่ดูการลงทุนสองร้อยต้นเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ครับอาจารย์
ๆนะฮะ ง่ายๆเลยต่อต้น
ครับ
ต้นหนึ่งเราได้ หนึ่งพัน บาท
ครับ
เราจะเสียค่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่าเมล็ดพันธุ์ค่าแรงงานปลูกค่าเตรียมดินค่าปุ๋ยค่า
ครับ ครับ
กระแสไฟฟ้าสำหรับลงมอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรต่างๆเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ในช่วง
ปั๊มน้ำ ครับ
สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ต่อต้น
ต่อต้นหรือคิดง่ายก็คือต้นทุนจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อันนี้ในปีแรกแต่ปีที่สองก็คือเราก็ไม่ต้องเสียค่าปั๊มน้ำไม่ต้องปลูกใหม่
ครับผม เหลือประมาณเท่าไหร่
ก็ก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็คือว่าสามารถทำกำไรได้
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อาจารย์ครับและการดูแลสวนนี่ครับแต่ละวันเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ดูแลคนเดียวอยู่แล้ว
ครับ
สวนห้าไร่ที่อาจารย์ใช้คนงานเท่าไหร่
คนงานที่อยู่ประจำสวนก็สองคน
ครับผม
ครับก็ทำหน้าที่เรื่องของดูแลใส่ปุ๋ยให้น้ำวันเว้นวันตัดแต่งผล
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นจุดที่สำคัญเพื่อที่ทำให้ผลผลิตของเรามีคุณภาพได้เกรดดี
ยัง ครับผมคุณผู้ชมครับการลงทุนนะครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอเวลาที่มันปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปขายตลาดได้นะครับผมโดยการเราเล็งตลาดไว้ก่อนเลยเราไปติดต่อเขาก่อนเลยว่าเราจะมีมะละกอนะครับแล้วเขาก็จะมารับเองก็คือการขจัดปัญหาด้านการตลาดนะครับต่อไปขอไปลงลึกนิดนึงครับผมว่าการตัดแต่งผลที่บอกว่าอาจารย์เนี่ยส่วนของอาจารย์เนี่ยเก็บเฉพาะผลเกรด A
ครับ
มันคือยังไงขออนุญาตไปดูนะครับอาจารย์
ครับได้ได้ ใช่
อ่ะขอผ่าดูแล้วกันนะครับแล้วว่าเมล็ดที่ใช้ได้มันจะเป็นยังไง
อ่า ครับ
เฮ้ย
<laughs> ใจเย็นครับ
เพื่อเข้าใจเอ็ด
อ่า
จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม